ขอเจริญพร วันนี้วันเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็จะบรรยายวิธีฝึกสมาธิแบบพื้นฐาน ทำจิตใจให้สงบ มีประโยชน์กว่าที่คิด การนั่งสมาธิเป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มีจิตที่ผ่องใส ลดความคิดฟุ้งซ่าน และทำให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน หลายคนอาจมองว่าการนั่งสมาธิมีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสามารถนำการนั่งสมาธิมาปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้มากมาย เพียงแต่อาจจะมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแตกต่างกันเมื่อเทียบกับการนั่งสมาธิวิปัสสนาในทางพุทธศาสนาแล้ว การนั่งสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างไร การนั่งสมาธิในมุมมองของตะวันตก มักใช้เป็นสื่อความหมายการทำสมาธิให้จิตจดจ่อสงบใจ เพื่อเคลียร์หัวให้โล่ง จะได้มีสติจดจ่อมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน โดยในปัจจุบันยังนิยมนำมาปรับใช้กับการเล่นโยคะ ซึ่งการกำหนดลมหายใจในร่างกายสัมผัสกับจิตใจก็ถือเป็นทางโยคะที่ช่วยเสริมให้ปอดและกะบังลมแข็งแรง ส่วนวัฒนธรรมตะวันออกก็มีชี่กงและไทชี่ ที่เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้ และฝึกสร้างสมดุลให้ร่างกายผ่านลมหายใจเข้าออก สำหรับการนั่งสมาธิในทางพระพุทธศาสนา นอกจากต้องการความสงบ ทำให้มีสติและเกิดปัญญาแล้วยังมีจุดประสงค์ในด้านการวิปัสสนา เช่นอานาปานสติ ที่สอนให้พิจารณาลมหายใจเข้าออก และตระหนักรู้ปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเมื่อฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ ก็จะมีการเปลี่ยนขั้นกรรมฐานต่างๆอีกมากมาย ทั้งนี้จุดรวมของการนั่งสมาธิก็คือ การทำจิตใจให้สงบและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น การตั้งใจทำงานก็ถือเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเช่นกัน การนั่งสมาธิมีกี่แบบ และท่านั่งพื้นฐานที่ควรรู้ การนั่งสมาธิมีหลายแบบและหลายระดับ ซึ่งในแต่ละระดับก็อาจมีฐานต่างๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ว่าต้องการเพียงความสงบจิตใจ หรือต้องการฝึกปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นธรรม โดยการนั่งสมาธิในระดับญาณ ก็จะต้องมีผู้รู้มาคอยชี้แนะในการปฏิบัติ ในแต่หากจะแบ่งการนั่งสมาธิแบบพื้นฐาน สามารถแบ่งออกเป็นสามแบบได้แก่ หนึ่ง ขณิกสมาธิ การทำสมาธิแบบชั่วครู่ เป็นขั้นพื้นฐานสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการสมาธิในการเรียนและทำงานมีสติรู้ตัวตนว่าทำกำลังทำอะไรอยู่ สอง อุปจารสมาธิ การทำสมาธิในระยะเวลาที่นานขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังจะได้ญาณและนิมิตต่างๆตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา สาม อัปป นาสมาธิ การทำสมาธิขั้นแน่วแน่เข้าถึงญาณ สามารถข่มกิเลสได้ถือว่าเป็นสมาธิขั้นสูงสุด ถ้านั่งสมาธิแบบพื้นฐาน ผู้ปฏิบัติควรเลือกนั่งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก โดยนั่งขัดสมาธิขาไขว้กันทับฝ่าเท้า มือวางซ้อนทับกัน หลังตรงหน้าตรง ไม่ก้มหรือเงยหน้า หลับตาพร้อมๆกับค่อยๆกำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น เมื่อหายใจเข้าให้กำหนดพุทและหายใจออกให้กำหนดโธ เพื่อให้จิตใจจดจ่อกับอารมณ์หายใจ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธินอกจากช่วยให้เรามีสมาธิและสติในการปฏิบัติงานต่างๆในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการลดความเครียด คลายความวิตก ฝึกความอดทนอดกลั้น ขจัดความคิดลบที่รบกวนจิตใจ และช่วยให้นอนหลับสบาย ส่วนที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าการนั่งสมาธิได้บุญอย่างไร ชาวพุทธเชื่อว่าการนั่งสมาธินั้น นั่งสมาธิเป็นการสร้างอานิสงส์ เนื่องจากในขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่าน ตัดละกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่มีจิตอกุศลไปชั่วขณะ เมื่อนั่งสมาธิเสร็จก็มักจะอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดามารดา รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย จึงถือว่าเป็นการพลังบุญประการหนึ่งที่ได้รับจากการนั่งสมาธิ สำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิขั้นพื้นฐาน ก็สามารถนั่งแบบเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงครั้งละ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้จิตใจสงบ จดจ่อกับสมาธิในการเรียนและทำงาน หลังจากนั้นค่อยเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นก็ได้ ในการบรรยาย หรือ อ่านการนั่งสมาธิมาก็เห็นสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพร วันนี้วันเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็จะบรรยายวิธีฝึกสมาธิแบบพื้นฐาน ทำจิตใจให้สงบ มีประโยชน์กว่าที่คิด การนั่งสมาธิเป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มีจิตที่ผ่องใส ลดความคิดฟุ้งซ่าน และทำให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน หลายคนอาจมองว่าการนั่งสมาธิมีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสามารถนำการนั่งสมาธิมาปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้มากมาย เพียงแต่อาจจะมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแตกต่างกันเมื่อเทียบกับการนั่งสมาธิวิปัสสนาในทางพุทธศาสนาแล้ว การนั่งสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างไร การนั่งสมาธิในมุมมองของตะวันตก มักใช้เป็นสื่อความหมายการทำสมาธิให้จิตจดจ่อสงบใจ เพื่อเคลียร์หัวให้โล่ง จะได้มีสติจดจ่อมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน โดยในปัจจุบันยังนิยมนำมาปรับใช้กับการเล่นโยคะ ซึ่งการกำหนดลมหายใจในร่างกายสัมผัสกับจิตใจก็ถือเป็นทางโยคะที่ช่วยเสริมให้ปอดและกะบังลมแข็งแรง ส่วนวัฒนธรรมตะวันออกก็มีชี่กงและไทชี่ ที่เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้ และฝึกสร้างสมดุลให้ร่างกายผ่านลมหายใจเข้าออก สำหรับการนั่งสมาธิในทางพระพุทธศาสนา นอกจากต้องการความสงบ ทำให้มีสติและเกิดปัญญาแล้วยังมีจุดประสงค์ในด้านการวิปัสสนา เช่นอานาปานสติ ที่สอนให้พิจารณาลมหายใจเข้าออก และตระหนักรู้ปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเมื่อฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ ก็จะมีการเปลี่ยนขั้นกรรมฐานต่างๆอีกมากมาย ทั้งนี้จุดรวมของการนั่งสมาธิก็คือ การทำจิตใจให้สงบและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น การตั้งใจทำงานก็ถือเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเช่นกัน การนั่งสมาธิมีกี่แบบ และท่านั่งพื้นฐานที่ควรรู้ การนั่งสมาธิมีหลายแบบและหลายระดับ ซึ่งในแต่ละระดับก็อาจมีฐานต่างๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ว่าต้องการเพียงความสงบจิตใจ หรือต้องการฝึกปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นธรรม โดยการนั่งสมาธิในระดับญาณ ก็จะต้องมีผู้รู้มาคอยชี้แนะในการปฏิบัติ ในแต่หากจะแบ่งการ